สวัสดีปีใหม่แล้วเดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยว
ชาสวรรค์เขาไปนั่งกันดีๆเราก็เกาะกันไป
เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
วุ่นวายแล้ว
เอามันไปทิ้ง
เดี๋ยวไปไปสิไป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 
เดี๋ยว ปล่อยไอ้ฉัน
ปล่อย
นะเน็ตว่า
มันกระโดดขึ้นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ
กระโดด spacebar
Hayaki
อะไร อะไร
Hayaki
อะไรไม่ไม่ไม่
ส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อ
เดี๋ยว
มันมีคนไป
พยายามมาก
อ้าวทำได้ไปด้วยกัน
กระโดดด้วย
ผมโดนดึงกางเกงใน
สาวๆคะอยู่ส่วนไหนของโลกแล้วคะ โอ้ย จบไป
เย้ไปถึง วันจีไปด้วยกัน สวัสดีสำหรับ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
มันรู้สึกปั่นมาก
ไม่ปล่อย
เฮ้ย
นี่ฮะทุกคนเรามีเทคนิคพิเศษนะฮะทุกคนเห็นแดงๆนี่ไหมฮะ ฟันแม่ง
เกาะแล้วก็เวียงใส่
ไม่ พี่โจ
โอ้โหมันต้อง advance มากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
จะตกไปด้วย
โอ้ น้องสิพี่กี่หลัง
เออเป็นเนี้ย
เป็นพี่นี่พี่นี่หนูเองพี่เนโร่นี่หนูเองพี่
เดี๋ยวคุณเนโร่เดี๋ยวไม่
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
ไม่ต้องเกาะกันหลายคน
ว้า เดี๋ยวไม่ใช่ผมจับขยโยสิขยโย
ได้แล้วอันเนี้ย
จับตูดมันไป
ตัวแดงๆก็ไม่น่าจะหายากค่ะอ๋ออยู่นี่
มันจีช่วยฉันมันจีช่วยฉันหน่อย
ทำไมคุณพี่กะลีไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
คุณพี่กะลี
ไปตรงกันเลย คุณพี่กะลีหัวติดเลย เดี๋ยว
ขอกลับเรือ เดี๋ยวรอคนอื่นก่อน
เรือ เรือ
เฮ้ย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  ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนัว
มีคนนัว
อนาจใจมาก
เร็ว
ทุกคนรีบไปเถอะจังหวะนี้ดิ
ปล่อยหัว
จุยจุย
เราขึ้นดีๆไม่เป็นเลยต้องห้อยนะ
ว่ายว่ายเดี๋ยว เดินไปด้วย
จำเป็นต้องเอาสายไฟด้วยเหรอ
เอา คุณเดียวล่ะ ไม่โกงสักวันก็ได้นะคุณอ้าว
เอายังไง
เดี๋ยวให้เอากล่องมาไว้ฝั่งข้างบน
ไม่ ดีดี้ช่วยฉันด้วย
ยอม
เดี๋ยวพี่นี่น้องเองพี่โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากแต่ไม่ให้รางวัลหรอก
เนทสายไฟเนทสายไฟ
เลย
เนทฉันติดอยู่ฝั่งนี้
ไว้ใจคุณคายกขับได้ไหมนะ
ถ้าเดินเข้าไปในหมอก
ไว้ใจผมไว้ใจมาก
ไว้ใจผมไว้ใจคนนี้มากเลยครับ
ผมไม่ไว้ใจคุณชี้หน้า
แป๊บนึงไอคนที่บอกว่าไว้ใจอ่ะคือปีนขึ้นไปด้วยตัวเอง
เดี๋ยว
แล้วใครโยนถ่านไว้ตรงนั้นวะน่ะ
เดี๋ยว
หมุนอีกด้านหมุนด้านดีดิ
เต็มที่เลยตอนนี้ไปเลย
ถ่านไม่ต้องใช้เยอะนะบอกไว้ก่อนแค่10 ก้อนก็พอแล้ว
ไฟ
แป๊บนึงเราไปโยนตรงนั้นกันทำไมเรารถก่อนสีพวกนี้นี่
นั่นน่ะสิสิด้วย
รถมันไปจอดไม่ได้ใครเป็นคนวางถ่านมึงสั่งข้ามมาสิ
สิเมง
อีซิม
ช่วยด้วยหมาหมุน
หมาหมุน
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 เอ้ย
เขามีแต่หมาหมุนนี่หมา
ดึงตูดไว้
รีบไป
โอ้โห
ไปยาก
อะไรเนี่ยนั่นน่ะสิ
บับเคบับเคบับโอเคเคบับเคบับ
พี่เนโร่เดี๋ยวน้องง้อนี่ง้อโอ้ยเดี๋ยว
ไปอยู่ไหนเคบับ
เคบับ
ไปอยู่
Happy birthday ค่ะโย
Happy birthday ค่ะโย
ค่ะโย
ขอบคุณครับ
เอาไปตุ๊กตา
ใครดึง
ยัดเข้าหน้า
เอ้ย
ด้วย
ออก
ผมติด
ไม่อยู่แล้ว
ผมติดอยู่กับหมาผมติดอยู่กับหมา
ใครเป็นอะไร
ใครค้างวะ
ออกมาออกมา
เอาแล้วหมาล่ะ
หมาหาย
หมาอยู่ข้างบน
หมาหมุน
หมาสวรรค์อุ้ยตกสวรรค์แล้ว
บอกว่าเนี่ยแล้วเราจะปิดเป็นอย่างนี้โอ้ยก่อน
อะไรวะเนี่ย
ล็อกเสาไฟ